สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะ วันนี้สาวสารคาม เมียฝรั่งขี้นก <laughs> เขาเจ้าตั้งชื่อให้ค่ะพี่น้อง ก็น่ารักดีเด้ เป็นฝรั่งขี้นก ฝรั่งทำงานพะนะ บัดนี้สาวสารคามก็เลยไปพิสูจน์เบิ่งค่ะ เอ๊ะ ฝรั่งนี่ขี้นกจริงไหม บ่แม่นพี่น้อง ขี้เหม็นคือกันนี่ละ โอ้ย เว้านัวหัวม่วนค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวสารคามออกมาทำงาน ทำงานข้างนอกค่ะ สิทาสี สิทาสีข้างนอก แล้วก็ทาสีหน้าต่างค่ะพี่น้อง แล้วสามีก็สิเฮ็ดแล้วเหรอคะ เฮ็ดเสร็จแล้วตรงนี้ สิเฮ็ดอีกทางหนึ่งค่ะ คล้ายๆกันเลย เป็นประตูคล้ายๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะต้องมีสีรองพื้น แล้วก็ทาสีเขียวทับอีกทีหนึ่ง ทาสีเนี่ยยังบ่ทันได้เสร็จเด้พี่น้อง แต่เหลือบ่หลายค่ะ หน้าต่างสาวสารคามก็เริ่มทา ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสองหน้าต่างค่ะ ที่ยังเหลืออยู่ เฮ็ดไปล่ะค่ะพี่น้อง เขาเจ้าว่าฝรั่งขี้นก ฝรั่งขี้นกว่าติ เหมย ข้อยไปพิสูจน์แล้ว ขี้เหม็นคือกันนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวตั้งชื่อใหม่ค่ะ เดี๋ยวสาวสารคามจะตั้งชื่อว่า สาวสารคามเมียฝรั่งขี้นกในนอร์เวย์ เอาไหมเนาะพี่น้อง แบบว่าเฮาคิดแบบเป็นบวกเนาะค่ะ เฮาบ่แม่นคิดว่าฝรั่งขี้นกก็ต้องบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้นะ เฮาคิดแบบว่าเป็นชื่อสนุกสนุกไป เดี๋ยวสาวสารคามจะตั้งชื่อใหม่แล้ว ไม่ใช่ว่าสาวสารคามชีวิตในต่างแดนแล้วค่ะ สาวสารคามเมียฝรั่งขี้นก เอาสิเนาะ ม่วนดี น่ารักดี เดี๋ยวขออนุญาตพาพี่น้องไปทาสี มาทาสีซอยกันค่ะพี่น้อง มาทาสีซอยสาวสารคามแหน่ ผู้ใดว่างก็ได้ <laughs> หยุดหลายมื้อหลาย พวกเจ้าได้หยุดตั้งสี่มื้อ ข้อยบ่ได้หยุดเลย หยุดสองมื้อค่ะ เสาร์อาทิตย์ปกติ ต้องเฮ็ดไว้ค่ะ เดี๋ยวหน้าหนาวมาเฮ็ดบ่ได้แล้วก็ต้องรอปีหน้าคือเก่าค่ะ มาทาสีกันค่ะพี่น้อง อ้าว บัดนี้เฮ็ดแล้วแล้วเด้พี่น้องค่ะ ผลออกมามือค่ะพี่น้อง เฮ็ดเสร็จแล้ว ทาสีเสร็จแล้วเนาะ บัดนี้สิซอย บ่แม่นค่ะ ทาเสร็จแล้ว ทีนี้เฮาสิไปเฮ็ดแนวกิน กินข้าวแลง จักสิได้หยังกินดอกพี่น้อง แต่ที่นี่คุณฝรั่ง เขาเจ้าว่า คุณชายทั้งสองบอกว่า แม่น้องอยากจะกินอันข้าวเหนียวมูนอีกแล้วพะนะ เพิ่นติดใจข้าวเหนียวมูนแหมค่ะ เพิ่นว่าแซ่บคักแซ่บแน่ เอารถไถเพิ่นสิมาเกตตัวค่ะพี่น้อง เพิ่นสิมาเกตห้องนี้ไว้ที่ใดบูนั่น เพิ่นมาแล้วนั่นค่ะ เพิ่นโทรมาหว่างหั้น โทรมาว่าพรุ่งนี้ฉันจะเข้ามา มาคุยเรื่องค่าที่ดินค่าหยังนี่ล่ะค่ะ พอดีเพิ่นเป็นช่างไฟนำ สาวสารคามบอกเพิ่นมาเฮ็ดไฟให้ กล้องวงจรปิดก็ว่าสิติดแล้วเด้อค่ะ ให้เขาเจ้ามาเบิ่งแล้วก็สิติดแล้วล่ะ เพราะว่าเฮาไป เวลาเฮาไปเฮ็ดงาน ลูกไปโรงเรียนจั่งซี้ บ่มีคนอยู่เฮือนเนาะค่ะ บัดนี้ขโมยขโจรมันก็หลายค่ะพี่น้อง เฮาก็ต้องระมัดระวัง เอาระมัดระวังก็ได้จั่งใด ถ้าบ่มีกล้องวงจรปิดก็จับเขาเจ้าบ่ได้ ถ้าเกิดว่าเฮามาบ่ทันบ่เห็น เฮาก็บ่ได้ ก็จับบ่ได้ แล้วก็แม่นรู้โตเด้อพี่น้องเอ้ย ตำรวจเขาเจ้าก็บ่เฮ็ดหยังดอก ถ้าสิเว้าไปแล้วก็ได้ ของของเฮาก็อยากรักษาไว้เนาะค่ะ เนี่ยค่ะ รถไถเขาเจ้ามาเกตแล้ว มื้ออื่นเพิ่นจั่งค่อยสิมาเว้ามาเล่นนำค่ะ มื้อนี้เพิ่นมาเฮ็ดงาน เพิ่นโทรมาบอกมาไว้ ล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวสารคามไปทำอาหารเย็นก่อน เดี๋ยวจั่งใดกะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามด้วยค่ะ มื้อนี้สาวสารคามเมียฝรั่งขี้นกขอทำงาน ทำงานเสร็จแล้วขอไปทำอาหารเย็นก่อน ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ